ใช่หนอนกระดึบไหม
เมมู
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
ที่นะครับ
สวัสดีครับ
เมมูเมมู
แมงบ้ง ทีเห็นแมงบ้งมันกระดึบไหมลูก
ไม่จับไม่จับ
ไม่จับให้ไม่จับ ทำไมไม่ไม่จับ
มันจะไม่จับเขา
ไม่จับเขานะเดี๋ยวเขาตายใช่ไหมครับ
จับไปเขาไม่เขาไม่เขาจริงนกมาอยู่ครับ
เขากินดอกไม้อยู่
เขาจริงนกมาอยู่
อ๋อ หนอนกินดอกไม้อยู่เหรอครับ
ไม่ไม่จับ
ไม่จับนะ
ไม่จับไหมครับ
จับไม่ดีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็นอนหนำ
หนอนกินข้าวอยู่ใช่ไหม กินดอกไม้อยู่ใช่ไหมครับ
ตัวอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ ตัวน้อยน้อยอยู่นี่ไง อยู่นี่เห็นไหม เห็นไหม อยู่ข้างในนี่ นี่นี่เห็นไหมครับ ตัวเล็กมันอยู่ตรงนี้ไงครับ อืม ที่กลัวไหมครับ
อยู่ไหนอ่ะตัวตัวเล็กอยู่ไหนอ่ะ
เห็น ตัวเล็กก็อยู่นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม นี่นี่นี่เยอะเลยครับ นี่นี่นี่ เห็นไหม นับให้แม่ดูสิ นี่นี่นับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สอง สามสสี่ห้า
สี่แล้วอยู่ไหนนะ อ้าว ห้า
ไม่จับแม่ครับ
ไม่จับนะ อ๋อ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษครับ โอ้เก่งมาก สวัสดีครับ
นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย